Don't let this be our final song. Don't let this be our final song.
ทุกคนก็กลับมาพบกับเรากันแล้วนะคะ ก็หลังจากที่ห่างหายจาก YouTube กันไปนานมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างได้อัดคลิปนะคะ แล้วเราก็ไม่สบายด้วยเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยหายนะคะ โอเค คลิปนี้เราก็จะมารีวิวพัสดุกับแกะพัสดุกันอีกแล้วนะคะ ก็มาดูอันแรกเลยนะคะ ก็จะมีทั้งสกุชชี่แล้วก็มีพวกเสื้อผ้านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูร้านแรกกันเลยนะคะ ก็จะเป็นร้าน Papoomcloset นะคะ ถ้าอ่านไม่ผิดนะนี่ จะเป็นร้านใน IG นะคะ นี่นะ มีเสื้อผ้ามากมายเลยนะ เข้าไปส่องกันได้นะคะ คือมีเยอะมากเลย หลายแบบมากๆเลยนะคะ นี่ ก็จะเป็นพวก เสื้อยืดซะส่วนใหญ่นะคะ นี่ คือเราแกะไปแล้วนะ อันนี้ พี่เขาห่อมาเป็นซองสองซองนะคะ แยกมาเนาะ นี่นะคะ ซองน่ารักมากอะ่ะ นี่นะคะ ชื่อร้านตามนี้เลย ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกนะคะ จะเป็นนี่ เป็นเสื้อสีขาวนะคะ ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึง เพราะว่ามันเป็นทรงใหญ่เนาะ เขียนว่า about her นะคะ มันน่ารักดีก็เลยซื้อมานะคะ ตัวแรก ต่อมาจะเป็นตัวนี้นะคะ นี้แกะซองแล้วนะ แกะแค่2ตัวนะคะ จะเป็นเสื้อสีน้ำเงินนะคะ เป็นแบบเนี้ย แล้วก็มีโบผูกตรงนี้นะคะ น่ารักมากเลยอะ่ะ แล้วก็ขายถูกด้วยนะคะ 200 ใช่ ประมาณนั้น ตัวต่อมาเดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ อันนี้เป็นสีแดงนะคะ เสื้อผ้าดีมากเลยอะ่ะ นี่อันนี้สวย you know why นะคะ นี่สวยมาก เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ เป็นคล้ายๆเสื้อสั้นๆนิดนึงเนาะ แต่ก็ไม่สั้นเท่าไหร่ ต่อมาตัวนี้นะคะ ตัวที่4ดูกันเป็นแบบไหน จะเป็นเสื้อสีขาวนะคะ คล้ายๆทรงเมื่อกี้เนาะ สีแดง จะเป็นสีขาวอย่างนี้ น่ารักมากเลย เขียนว่าอะไรอะ To life will be an awfully big adventure นะคะ ตามนี้ปีเตอร์แพน <laughs> โอเค ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไป
ต่อมานะคะ เป็นอันนี้ละกันสีขาวเลย ชวิงอุ้ยผ้าลื่นมากเลย สวยชอบชอบจะเป็นคล้ายๆกับตัวสีน้ำเงินอันนี้นะคะ แต่อันนี้เป็นสีขาวเนาะแล้วก็มีโบข้างบน สวยมากเลยอะตัวต่อมานะคะ ตัวนี้สีน่ารักมาก อันนี้น่ารักเป็นสีออกเขียวมิ้นท์นะคะ นี่นะ <laughs> แล้วก็มีคอสีชมพู น่ารักมากเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายแล้ว นี่จะเป็นเสื้อสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีคอ เป็นคอแบบนี้อ่ะสีขาวนะคะ เห็นไหมเอ่ย อันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้าเนาะ น่ารักมากๆเลยนะคะ คล้ายๆคอปกอ่ะ มีสีเหลืองนะคะ น่ารักมาก เข้าไปส่องกันได้นะคะ ราคาถูกมากเลยนะ
ซองต่อมานะคะนี้หนักมากนะ มาจากร้าน Monday Vintage นะคะ ไม่มีชื่อร้านแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูใน IG นะคะ เราก็ไปสอยมาอีกแล้วใน IG นะคะ ชื่อร้าน Monday Vintage นะ แล้วก็มีอันนี้เป็นร้านกางเกงนะคะ มีกางเกงหลายแบบมากเลย แล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะคะ นี่ ไปส่องกันก่อนได้นะ นี่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเขียนไว้ให้อีกทีใน description box นะคะ ซูมไป <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามา แกะกันเลยนะอันนี้ยังไม่ได้แกะนะคะ มาจากนี่แหละ พรทิพย์ศรีพิทักษ์นะคะ ก็เป็นร้าน Monday Vintage นะคะ แต่เขาไม่ได้เขียนชื่อร้านมา
นี่แกะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ เอ้ย ตาดา คือจริงๆสั่งไป4ตัวนะคะ แต่ว่าพี่เขาบอกว่าอีก2ตัวขาดนะ เดี๋ยว หมายถึงยังไม่มีของนะคะ เดี๋ยวเขาจะส่งตามมาเนาะ ก็ตัวแรกเป็นกางเกงแบบนี้นะคะ ยาวนิดนึงเป็นกางเกงขายาวนะคะ ทรง boyfriend นะที่เราไปอ่านมา น่ารักมากเลยอ่ะ นี่นะคะ ก็ต่อมานะคะจะเป็นตัวนี้ นี่นะ แต่ว่าไม่มีรอยขาดนะคะ ตัวนี้แต่จะเป็นสีอ่อนนิดนึง ใช่ น่ารักมากๆเลย นี่มี2ตัวนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูพัสดุสุดท้ายกันเลยค่ะ
สุดท้ายนะคะจะเป็นพัสดุสกุชชี่นะคะนี้มาจากร้าน _rarekawaiisquishy_ นะคะ นี่เลย นะ ก็สั่งมาไม่ใช่เราคนเดียวนะคะ เพื่อนฝากสั่งด้วยชิ้นหนึ่งเนาะก็ไซส์คอควายเลยนะ ใหญ่มากๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มตัดกันเลยนะคะ โอเค ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาเปิดกัน อุ๊ย โอ้กล่องแน่นหนามาก 1 2 3 ตาดา โอ้ my god ฟินไปยันชาติหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูของแถมกันก่อน จะเป็นอันนี้นะคะข้าวโพด ตามฉบับร้านนี้นะคะ น่ารักมากเลย อร่อยมากๆด้วย แล้วก็อันนี้ที่เราเห็นเป็นอะไรอะ่ะ เฮ้ยพี่เขาไม่เคยแถมอะไรให้เลยนอกจากขนม แต่ว่าอันนี้พี่เขาแถมมาให้ เป็นกูเดทามะนะคะ ซึ่งมันคือเนื้อสกุชชี่ด้วย เดี๋ยว อีฉันไม่เคยเห็นเลย น่ารักจังเลย มันจะเป็นแบบนี้นะคะ แข็งมากๆเลยนะ แต่ว่ามันบีบได้อะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะคะ นี่น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกกันนะคะ เป็นของที่เพื่อนฝากสั่งนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นอันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ rainbow สตรอเบอรี่ที่มันออกใหม่นะคะ สีสวยมากเลย แล้วก็ tag นะคะ เป็นแบบนี้ พูนิมารุนะคะ วิ กลิ่นองุ่นมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ ที่เพื่อนฝากสั่ง ก็ขออนุญาตบีบนะ วิ slow มากเลย นี่นะคะชิ้นแรก แล้วก็ของเราต่อมาทั้งหมดเป็นของเรานะคะ <laughs> โอเค ชิ้นแรกจะเป็นอันนี้เหมือนกันนะสตรอเบอรี่ rainbow นะคะ แต่ว่าข้างล่างมันจะเคลือบสตรอเบอรี่นะคะ นี่เป็น tag นะ อุ้ยอันนี้หอมมาก เป็นกลิ่น เหมือนเยลลี่เลยนะคะ นี่ สีสวยมากแก คือแบบ อุ้ยมัน slow มากเลยอะเพื่อนๆ ดูดิ อ้ายฟิน แล้วก็ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นตาดา เป็นพูนิมารุนะคะ โดนัท Yummy Bear พูนิมารุนะ แต่เป็นรุ่นคริสต์มาสนะคะนี่ แพ็กเกจน่ารักมาก วิ slow มากเลย สีนี้น่ารักมาก วิ กลิ่นมิ้นท์มิ้นท์นะทุกคน คือกลิ่นมันเหมือนยาสีฟันมากเลยนะ เดี๋ยวแกะแพ็กเกจดูกันนะคะ นี่แพ็กเกจน่ารักมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นที่เขาแถมอุ้ยน่ารักมากอะเป็นไม้กวาดนะคะไม่ใช่ เป็นอย่างเงี้ยที่มันจะเป็น คริสต์มาสเลยอะแบบเนี้ยนะคะ น่ารักอะ เฮ้ยกลิ่นมันเป็นไอ้นั่นเลยอะไมมิ้นเลยอะ ทำไมอะ งงมากคือเป็นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอช็อกโกแลตอะ เฮ้ยแต่มันนิ่มมากน่ารักมากเลย ดูดิ slow ด้วยนะคะ แล้วก็มีลายเส้น Creamy Candy 2016 นะคะ ตรงนี้ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า แต่มันน่ารักมากเลย slow ด้วย
ชิ้นสุดท้าย อันนี้น่ารักมากนะคะ จะเป็น Tanker Jane นะคะ เป็นรุ่นใหม่นะ คือเราเก็บรุ่นเก่าไม่ได้ก็มาเก็บรุ่นใหม่แทนละกันเนาะ นี่อยากได้มานานมากนะคะ แต่อันนี้มันเป็นรุ่นใหม่นะ แพ็กเกจก็รุ่นใหม่นะคะ มาบีบกัน อุ้ยเนื้อแน่นมาก แต่กลิ่นหอมมากเลยนะ น่ารักมากเลยอะ ดูดิ
แกะนะคะ แกะ คือรุ่นเก่าก็ไม่เคยมีนะ อุ้ยน่ารักอะ่ะ ดูดิ โอเควางก่อน แพ็กเกจนะคะ จะเป็นเหมือนรุ่นเก่าเลยนะ ซึ่งเราไม่รู้ว่ารุ่นใหม่มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ นี่ เป็นอย่างนี้นะคะ ตามฉบับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวสกุชชี่ กลิ่นแทงเกอร์มากๆเลยนะคะ แทงเกอร์รุ่นเก่าก็เป็นกลิ่นแบบนี้นะ นี่ slow มาก ดูความ slow นะคะ ไม่มีใครเทียบ คือเนื้อมันแน่นมากเลยอะชอบสกุชชี่เนื้อแน่นๆนะ ไม่รู้ทำไมแต่มันบีบฟินมากๆเลย แล้วก็จะมีลายเส้นด้วยนะ แต่เราไม่รู้อยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ข้างล่างนะคะ เขียนว่า ช่างมันเถอะ <laughs> คือมันลางมากๆอะถ้าเราซูมก็ยังอาจจะไม่เห็นด้วยเอาจริงๆ เห็นไหมอะ มันไม่เห็น นี่เห็นลางๆนะคะ เป็นแบบลอยๆอะ คือมันจางมากๆเลยนะคะ นี่ น่ารักมากเลย
โอเคค่ะ คลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะว่าชอบคลิปนี้กันหรือเปล่านะคะ นี่ไปแล้วนะ บ๊ายบาย วู้